มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผมกับรายการ
กู รายการ
รายการอะไรลูก
รายการกูคูทุกโว
คู่หูอะไร
คือรู้ว่า
คู่หู
กูคู
ดูโว
โอ้
วันนี้จะมาสอนมาเล่านิทาน
ท่าน
เกี่ยวกับนักการตลาด
แยกกับน้ำกัน
เกี่ยวกับเซลล์ขายรองเท้า
เชีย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 ใคร
ที่ไปติดต่อการตลาดที่ประเทศซาอุ
โอ้
ทางบริษัทขายรองเท้าอยู่เมืองไทยส่งเซลล์คนที่หนึ่ง ไปที่ประเทศซาอุ ไปเห็นคนที่ซาอุ เขาไม่ใส่รองเท้า แล้วท้อแท้กลับมา กลับมาบอกเต้าแก่ทางบริษัทว่าที่ซาอุเขาไม่ใส่รองเท้ากัน ยอมแพ้แล้ว เซลล์คนที่สอง ไปเห็นประเทศซาอุไม่ใส่รองเท้า แล้วคิดว่า อาจจะ ขายได้ เพราะประเทศซาอุ คนไม่ใส่รองเท้ากัน ส่วนเซลล์คนที่สามไปเห็นประเทศซาอุ เขาไม่ใส่รองเท้า กลับมาบอกเต้าแก่เจ้าของบริษัทว่า เราไปตั้งบริษัทที่ประเทศซาอุเลยดีกว่า เพราะเห็นบ่อเงินบ่อทองแล้วคนซาอุ ไม่ใส่รองเท้า นี่ไงครับ หลักการตลาดมันเป็นอย่างนี้ เราทำให้คนที่เขา no มาเป็น yes ให้ได้ จากไม่ใช่ทำให้เขามาใช่ให้ได้ เพราะที่ซาอุเขาไม่ใส่รองเท้าไงครับผม เซลล์คนที่สามเห็นช่องทางเห็นบ่อเงินบ่อทองแล้ว นั่นแหละครับ เลยชวนเต้าแก่ ไปลงทุนที่ประเทศซาอุให้คนได้ใส่รองเท้าดีกว่าเขาเห็นช่องทางการตลาดแล้ว นั่นแหละครับผมเลยเอาเรื่องราวนี้มาสอนลูก จบด้วย มงคลชีวิต คืออย่านอนตื่นสายอย่าอายตำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา อย่าคบคนพาล แล้วจบด้วยเพลงนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะพาลูกขึ้นไปนอนแล้วครับผม ทำมือเป็นสาวกคาราบาวหน่อยลูกเร็วสาวกคาราบาว ทำมือเร็ว ไม่เหรอ ไม่เป็นไร เขียนป้ายไปปักไว้บอกคนทั้งหลายว่าอยากขายที่นา นำทรัพย์สินเงินทองตีตัวเครื่องบินไปหากินแดนไกลจะไปซาอุ เบื่อทำไรไถนาทำได้มาไม่พอได้กิน ครัวลูกเก็บดินกินอย่างที่หนังสือพิมพ์เขาลง
ขอฉันด้วย
บอกเมียโลหน่อยนะอย่าเผลอใจไปมีชู้ จับได้เป็นหน้าดูชู้ ไม่นานน้องยา ขายที่นาได้แล้วเรือบินเจลรับส่งคนงาน จ่ายเงินจ่ายหลักฐานได้ไม่นานก็พาไปขึ้นเครื่องบินจะไปซาอุ เกิดมาเป็นคนจนยามคบคนไม่เคยเป็นต่อ คิดคิดไปใจท้อคนหนอคนยิ่งจนยิ่งเจ็บ เก็บเงินเราไปแล้วเรือบินเจลลงจอดบนลาน
แล้วจะพา
บนแผ่นดินอีสานขนานนามว่าซาอุดร ซาอุดีจะแรงจะร้อนระบุปานได้อายก็จะทนจะยอมอดเหล้าเอาเงินสะสมจะยอมข่มใจไม่เล่นไอโลเชื่อพี่เถิดน้องพี่ไม่ได้ร้องเพลงบอกเก่าเงินใส่กระบอกออกมาเป็นกระบุงเขียนฝากให้น้อง ฝากธนาคาร เขียนป้ายไปปักไว้บอกคนทั้งหลายว่าอยากขายที่นา นำทรัพย์สินเงินตราตีตัวเครื่องบินไปหากินแดนไกลจะไปซาอุ เบื่อทำไรไถนา ทำได้มาไม่พอได้กิน ครัวลูกเก็บดินกินอย่างที่หนังสือพิมพ์ขอลง บอกเมียโลหน่อยนะ อย่าเผลอใจไปมีชู้ ฉับได้เป็นหน้าดูชู้ไม่นานน้องอย่า สาวดีจะแรงจะร้อนระบุปานได้อายก็จะทนจะยอมอดเหล้าเอาเงินสะสมจะยอมข่มใจไม่เล่นไอโลเชื่อพี่เถิดน้องพี่ไม่ได้ร้องเพลงบอกก็เอาเงินใส่กระบอกออกมาเป็นกระบุงเขียนฝากให้น้อง ฝากธนาคาร แถมให้อีกเพลงครับผม เพื่อชีวิตติดล้อ
ชีวิตติดล้อ
อยากลืมเรื่องราวที่บาดหมางใจ คลัดเกลาทิ้งไปบนทางไฮเวย์ มีฝันมีหวังยังมีหนทางเสมอ เอาเงินเออให้เราแค่คนขับสามล้อ เกิดมาชาติเดียวก็ใช้มันให้พอ เพื่อชีวิตติดล้อขอแค่เศษสตังค์จะร้องกันทำไม โชคนี้และเพื่อนและมิตรสหาย ที่ได้มีเพื่อนดีๆอย่างนายที่ได้มีกันมีแรงโยมใจ ควันลายก็กลายเป็นดี ช้างป่าอยู่ป่าอาเล่อยู่ถนน ก็เพราะนี้คนเป็นแค่คนขับสามล้อ เกิดมาชาติเดียวก็ใช้มันให้พอ เพื่อนรกสวรรค์อะไรกันกัน ร้องกันทำไม โชคนี้และเพื่อนและมิตรสหาย ที่ได้มีเพื่อนดีๆอย่างนายที่ได้มีกันมีแรงโยมใจ ฝันลายก็กลายเป็นดี ช้างป่าอยู่ป่าอาเล่อยู่ถนน ก็เพราะนี้คนเป็นแค่คนขับสามล้อ เกิดมาชาติเดียวก็ใช้มันให้พอ เพื่อชีวิตติดล้อขอแค่เศษสตังค์จะร้องกันทำไม อะไรลูกเอาอีกเหรอครับเอาอีกเพลงเหรอครับ
ไม่เอา
อีกเพลงนะ
ไม่เอา
โอเค
ไม่ไม่โอเคครับ
ระหว่างเดินทางกลับบ้านกันไป เราต่างมีฝันแตกต่างกันไป บางคนฝันไกลถึงดวงตะวันแต่อีกหลายคนฝันถึงพระจันทร์ ปัญหาทุกทางย่อมมีทางแก้อยู่ที่แน่วแน่แตกต่างกันไป